พยัญชนะผสมสระอานักศึกษาก็เรียนแล้ว นะครับตอนนี้คำเนี่ยมันมี อักษรนำใช่ไหม บางคำก็ มีตัวควบกล้ำ รอเรือรอลิงบอแหวน อย่างนี้เป็นต้นแล้วคำเนี่ย ถ้าเป็นคำไทยเนี่ย ตัวสะกดเนี่ยจะใช้เป็นตัวเชิง โดยหลักเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวสะกดคำใดที่ตัวสะกดตัวนั้นใช้ตัวเชิงเขียน เช่น ปีขานมีไหมลอลิงเป็นตัวสะกด งามเนี่ยมอม้าเป็นตัวสะกด ชาลี ก็ไม่มีอะไรนะครับอาจอย่างเงี้ยนะครับ จอจานเป็นตัวสะกด ปตา ตอประตัก ตอประตักเนี่ย เป็นตัวตามอักษรนำแล้วกอไก่เป็นตัวสะกดเห็นไหมครับ ฐานนอนหนูก็เป็นตัวสะกดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คลานมีลอลิงเป็นตัวควบกล้ำ นอนหนูเป็นตัวสะกด อย่างเงี้ยลองดูนะครับ อาจารย์กำลังคิดว่า เดี๋ยวเฉลยเนี่ยสามบรรทัดนี้เท่านั้น ที่เหลือเนี่ยให้นักศึกษาเป็นแบบฝึกหัดดีกว่าจะได้ฝึก นะครับ บางที มันต้องมาจากผิดก่อน นะครับแล้วก็ไปดูเฉลยว่าอ๋อที่ถูกเป็นอย่างนี้เอง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเฉลยนักศึกษาก็ไม่ได้ฝึก <laughs> นะครับเดี๋ยวจะเฉลยสามบรรทัด แล้ว ที่เหลือเนี่ยหน้า75นะครับนักศึกษาไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มหน้า75ก็จะสรุปว่านะครับแบบฝึกหัดของนักศึกษาสำหรับสัปดาห์นี้ ก็คือทำหน้า75นะครับเป็นแบบฝึกหัดการบ้านนะ ตั้งแต่ บรรทัดที่4นะครับลงไปทั้งหมดนะสามบรรทัดนี้เดี๋ยวจะเฉลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งให้นักศึกษาเขียนชื่อนามสกุลตัวเอง ด้วย อักขระบาลี นะครับ ใช้บาลีภาษาบาลีเนี่ย ใช้ภาษาขอมเนี่ยอักขระขอมเนี่ยเขียนเป็นชื่อนามสกุล นะครับ เขียนแบบคำไทย คำไทยคือเหมือนกับที่นักศึกษาฝึกนี่แหละนะครับ เขียนชื่อนามสกุลตัวเองนะครับ สองอย่างนะครับแบบฝึกหัดสำหรับสัปดาห์นี้ เดี๋ยวมีบนกระดานอีกนิดนึง นะครับเขียน คำครู นะครับคำครูแล้วก็ เดี๋ยวจะตัวอย่างชื่ออาจารย์สิทธาก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูเฉลย เป็นตัวอย่าง เนี่ยสามบรรทัด นะครับนักศึกษาดูนะครับเห็นนะครับ กาสาเห็นไหมครับ กอากาสออาสา ปีขานเห็นไหมครับ ปอปาเนี่ย ใช้เครื่องหมายเหมือน กลันนี่คือทัตคาตเห็นไหมครับแล้วก็แปะสระอีเข้าไป ขอไข่สระอาลอลิงเป็นตัวสะกด เห็นไหมครับเอาลงมาเป็นตัวเชิง คาวีก็ไม่มีอะไรวอแหวนก็เอาสลีแปะเข้าไป งามมอม้าเป็นตัวสะกด วาจา ก็แปะสระอาเท่านั้นเองชาลีชอช้างสระอาก็มีขีด จำได้นะครับแล้วก็ลอลิงสระอี อาเห็นไหมครับ คำแรก ออกเสียง อาเห็นไหมครับ ก็ต้องใช้สระลอย อาแล้วจอจานเป็นตัวสะกดอา นี่เหมือนกัน ต้องใช้สระลอยเห็นไหมครับอา นี่คือสระลอยอาแล้วก็ยา ปะตาก ปะตากเนี่ยจะเขียนอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเอา ตอปะตักเนี่ยนะครับลงมาเป็นตัวเชิง นะครับแล้วก็ปอปาสระอา ก็ได้นะครับ เพราะภาษาไทยมียืดหยุ่นขอให้อ่านให้ออกแล้วกันนะครับ คือถ้าจะอ่านควบเนี่ยมันอ่านยากนะ ออกเสียงปะตากก็เลยอาจารย์เลยต้องแยกคำเป็นปะตาก นะ ฐานโอเคนะขอฐานสระอาแล้วก็นอนหนูเป็นตัวสะกด นะครับ บีทาเห็นไหมครับในคำไทยเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้บอใบไม้นะครับแยกกับปอปางมานะครับก็ดูตามแผนภาพที่ส่งไปละกันนะครับ โอเคนะครับ อาณา สระลอย นะครับ อา สระลอยนะครับ ยาดาก็ไม่มีอะไรก็แปะสระอาเข้าไป คลาน มีลอลิงเป็นตัวควบจะต้องลงมาเป็นตัวเชิงเห็นไหมครับลอลิงแล้วนอหนูเนี่ยเป็นตัวสะกด นี่คือตัวสะกด นะครับ คาถาก็แปะสระอาเข้าไป ทาสี เห็นไหมครับ ทอทหารก็เอาหัวออกไปสระแปะ สอเสือสระอีก็แปะสระอีเข้าไปเท่านั้นเองนะครับทาโต ก็ไม่มีอะไรนะตรงตัวแล้วก็นาจา นะครับ โอเคนะครับที่เหลือเนี่ย นักศึกษาทำเป็นแบบฝึกหัดแล้ว สัปดาห์หน้าอาจารย์ถึงจะส่งเฉลยให้นะครับเพื่อให้นักศึกษาฝึก ผิดก็ไม่เป็นไรจะได้เทียบไงกับเฉลยต่างกันตรงไหนสงสัยแล้วก็ถาม นะภายหลังจากเฉลยแล้วอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้านักศึกษาไม่ได้ฝึกเลยก็ นัก <laughs> ศึกษาก็จะไม่ค่อยเข้าใจ ฝึกแล้วผิดเนี่ยจะดีกว่าไม่ได้ฝึกนะครับ ดูบนกระดานนิดหนึ่ง คำครู มาดูคำครู คนเรียน อักขระเลขยันต์ นะครับจะต้องผ่านคำนี้ ให้นักศึกษาเขียนลงในกระดาษด้วย นะครับแล้วก็เขียนด้วยอักขระขอม และอาจารย์จะให้เวลา5 นาที แล้วก็เฉลย นะโม พุท ธา ยะ สิท ธัง นะโมพุทธายะสิท